โอเค ชื่อ นี่กัน สปาร์กจอย
มาจ้ะ
<laughs> ดีครับ ชื่อฟาร์ม
ชื่อฟาร์ม กูไม่มีเกมจะเล่น
<laughs> เออ ไม่มี อ่ะไม่ได้
นะ
<laughs> มันยาวไป
กูหาเกมเล่น
อ่าเกม เล่น <laughs> เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ หาเกมเล่นเนี่ย หาเกมเล่นฟาร์ม สิ่งที่ชอบ อ่า มันนี่ โอเค มันจะให้ใส่ทำไม favorite thing เนี่ย มันมันมีผลอะไรเนี่ย
สิ่งที่ชอบแมวเอเลี่ยน
ไม่ได้ เลี้ยงอะไรเลี้ยงแมวแหละ
<chuckles>
<coughs> โอเค ลองบีดฟาร์มแล้วกัน
ลองดู
จัดไป
ลองดู
อ่า แมวกล้วยนี่
แมวกล้วย
แมวกล้วย
แมวกล้วยกับจระเข้นะ
อะไรวะเนี่ย ทำไมมีสองอันวะ
อ่ะ เปิดมา
หนึ่งหรือสองคุณวิทย์
ปาสนิป
เอ่ออันหนึ่งไหมลองหนึ่งแล้วกัน
อ่าหนึ่ง
วิแมปสวยเป็นไปเล่นเป็นเล่นไป เดี๋ยว
อ่ะ
เดี๋ยวลองเดิน
ก็ได้ออกมาเหลือหนึ่งอันอยู่ดี
ฮะ
อ่า
อ่า
สำรวจบ้านกัน <coughs> วิโอ้โห ข้างล่างมีฟาร์ม hardwood แบบโคตรเยอะ
อืม
เอ้ยแต่ไอ
อ๋อ hardwood นะ
ไอ hardwood ท่อนใหญ่อย่างเงี้ยมันไม่เกิดใหม่นี่หว่า อ๋อ มีท่อนเล็กให้ด้วย โอ้โห เยอะนะเนี่ย อ่ามีซากเรือพังด้วย เรา เฮ้ยอย่างนี้เรานี่เป็นชาวเรนี่
เป็นชาวเรดิ
โอ้ยเอาแล้วเราเป็นชาวเร อ๋อแชทบอกว่า Favorite Thing ถ้าใส่ ชื่อผู้พัฒนาจะได้ Star Drop ฟรีมาอันนึง
อ๋อ
อ๋อ
แต่แต่เราแต่เราชอบ ซูซูกิมากกว่า
ใช่เราชอบฟูฟุกิมากกว่า แต่แต่เขียนไปว่ามันนี่นะ เป็นไงเข้าได้ไหม
ได้แล้วได้แล้ว
แต่งตัว
อ๋อ
นี่
เฮ้ย
บ้านอยู่ตรงนี้ด้านอยู่ข้างล่าง อ่ะไหนเจอแล้ว
อ่า
นี่เนี่ยเราแต่งตัวให้คล้าย เอ็น พี ซี เข้าไป
เป็นขอบใช่ครับ มา สปาร์คจอยรายงานตัวเคอ
นี่ขอดูบ้านหน่อยสิ เฮ้ย
ออกออกจากบ้านมาเดินชนต้นไม้โชว์เลย
เออเราจะต้นไม้เลยเนี่ย ตายแล้ว
อ่า โอ้ต้องปล่อยต้องต้องปล่อยนานแค่ไหนถึงต้นไม้ยืนต้นจะมาเกิดในบ้านขนาดนี้วะเนี่ย
นี่มันทะเลที่มีเหรอเนี่ยข้างล่างมันเป็น
ข้างหลังเป็นชาวเล
ไทย
ใช่เราเป็นชาวเรนี่
โอ้ยดีจังเลย รู้สึกชอบแบบนี้
เรา ฮะ เราจะเรอยู่กับทราย
แต่มันมีข้อเสียคือมันใช้สปริงเกอร์ไม่ได้ <laughs>
อันนี้ตังรวมกันใช่ไหมฮะ
รวมกันรวมรวม
โอเค
ต้องแชร์ถึงสนุก <laughs> เวลาจะใช้อะไรต้องถามกันด้วย
โอ้ถ้าไม่ ถ้าถ้าไม่แชร์มันจะแบบว่าง่ายเลยตังมันจะเฟ้อแบบสุดๆไปเลย
อืม
เพราะเรามีสามแรง
คนหนึ่งเก็บของป่า
ว่าวันแรกนี่หมดไปกับการ เขี่ยต้นไม้นะ
ตัดต้นไม้
มีแรงพอที่จะ ขุดดินแบบนี้
เดี๋ยวขุดให้ สองสามสี่ห้า
เออ
ตึกตึกตึก ตึกตึก หนึ่งสองสามสี่ หวานได้เลยเมล็ด
ทะเลสวยจังเลยเชื่อทะเลแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
บานน่าทำหนาวแน่นอน หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้ยเดี๋ยว
มันเดวอ๋อมันเดวมันเดว
เทรดได้ด้วยเหรอ
ได้ได้ได้ เอ้ย เดี๋ยวนะเสียงเกมรู้สึกดังเหลือเกิน ตีแป๊บ อ่ะ เออ มีแรงรดน้ำไหมวะเนี่ย <laughs> ลืมเลย
พออยู่มั้ย
จอก
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
จอก เฮ้ย เออ ใช่ ถ้าเป็น multiplayer ไปนอนแช่ในเตียงมันเพิ่มให้เลยนี่หว่า
เออใช่
อ่า โอเค
มันต้องไปทำอะไรใน co-op นี่มันต้องไอ้นั่นป่ะ
หึ
มันต้องไปคุยกับชาวเมืองป่ะ
ต้องนะต้อง เนี่ย greeting started นี่ตัวรัก
ไป โอ้โหเยี่ยมมันของมารวมกันใช่ไหม
ไป
ยัดแม่งเข้าไป
รวมรวมเออ
ยัดเลยยัดเลยยัดเลย
ไป ไปหาสาวจีบเลย
เราจำไม่ได้แล้วว่าเราต้องเอาอะไรจีบมันวะ
กู เอ่อ วิกิเลย <laughs> เล่นเกมบ้าต้องเปิดวิกิไว้ตลอดเวลา ไม่ได้หรอก
มันจะไม่เลิกงานไงเราต้องรอนางเลิกงานก่อนไง
รอบนี้จีบใครดีวะ กิน โอ้
นั่นเอง
อยากจีบแม่แม่ไม่ได้เหรอสวัสดีแคโรไลน์ ฮัลโหล
นั่นไปหามอสนั่นมิวมาเดี๋ย
อ๋อ นี่คงจะเป็น spark joy สินะ
จอย
farmer คนใหม่แคโรไลน์ แม่ชอบชื่อดีเลย spark joy โอ้
อี
หน้าตาไม่เหมือนที่จินตนาการไว้เลย
มีไม้บ้านอันอันนึงมั่ง
ไม้ใบ
ไม้อันหนึ่งไม้อันหนึ่งเราจะทำกล่องได้อีกกล่องหนึ่งนะแต่เอนจี้เราหมดเราไม่อยากสับเดี๋ยวเดี๋ยวเราเผื่อเดี๋ยวเดี๋ยวล้ม
ไป ไปนอน
คุณเอกไปยืนไปนอนแช่
เออ เป็น ไปแช่ ไปแช่บนเตียงเฉยๆแล้วตาไม่น่ามันจะค่อยๆขึ้น
ไปยืนไปยืนจุ่มในเตียงอ่ะไม่ต้องนอนอ่ะ
อืม เฮ้ยฮาวิ
หมดแล้ว
สาวแว่นสวัสดี โอ้วันนี้รู้สึกดีมากเลยที่ได้เจอนะ ฉันฮาวิ วินวินเซนต์สมิธ
เฮ้ยเดี๋ยว เอมิลี่นี่จีบได้เดี๋ยว เอมิลี่
จีบได้จีบได้ มันมาพร้อม อ่า แพทจีบเชนนะ
อ๋อ
เจ็บไปแล้วจ้า
ซับเอมิลี่
ฉันอ่อนแรงเรียบร้อย
อ๋อ หวัดดีป้า ยายเลยนี่หว่ารุ่นใหญ่
ซึบ
ยายอีเวลีน
โอ้ยโอ้โหเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้คนขยะก็มีเอฟเฟกต์ด้วย
ซับ อ่า มันจะกระเด็นปรึ๊ดออกมา
เต็มหน้าเลย
หวัดดีเป็นนี่ สวัสดีฉันเป็นนี่ มารุ
ทำไม ทำไม ทำไมเอมิลี่หน้าตาดูดีสุดวะ
<laughs>
เป็นเพราะว่าเข้ามาใหม่ด้วยเออแปลกสงสัย
ลง
แพทแพทลงลงไปไม่ครบทุกตัว
เอ้า
<laughs>
ซะอย่างนั้น
วัดดี
เฮ้ย
เช
บัดดี้
น
เฮลี่ เอานี่เธอเป็น
เชนออกมาแล้วเชนออกมาแล้ว
เป็น girl คนใหม่ใช่ไหม ซาร่าฉันเป็นคนใหม่เหรอ
มี quest อะไรบ้างวะ
เฮ้ย แซมสมิธ แซมอย่าเพิ่งเข้าบ้าน คุยกันก่อน สวัสดีฉันแซมนะ
ขาดใครวะ
ยินดีที่เจอ เฮ้ย นี่มัน โอ้โห เมียหลายไอดีของเรานี่หว่า ดีอาร์สวัสดี
มีอะไรดีครับ
<laughs> ฮัลโหลสวัสดีที่ได้เจอเนาะ คราวนี้จะไม่จีบลีอาแล้วกัน เพราะ เล่นลีอาจีบมาสาม save แล้ว <laughs> ชอบอยู่คนเดียวเด้ออเล็กไหม ตีแต่อเล็กจีบยาก
เอนนี่มารุ
เฮ้ยนายเธอจะเป็นคนจะเป็นคนใหม่ใช่ไหม
บุก
ฉันคืออเล็กซ์ อ๋ออ๋อนี่ใครวะเนี่ย หวัดดีปีเอ
เรียกหกโมงแล้วอ่ะ
อ๋อ
<laughs> หวัดดีปีเอ
หก
โอ้ นี่มันนางสาวสปาร์คจอยนะ
ไอเดี๋ยวนี้มันหกโมงเย็นแล้ว
อ้าว โคโรไล
โฮโลไลฟ์
โคโรไลเราลง skin ไม่ครบกันโคโรไลเป็นคนธรรมดาไปแล้ว แต่ในรูปเรายังไม่รูปนั่นอยู่เลยนะรูปแผ่นรูปที่หมดอยู่เลยนะ
จีบ อ่ะ
แต่ตัวละครเราเป็นคนธรรมดาไปแล้ว
หมดเรา เราลงครบทุกทุกคนที่จีบได้ ชาวเมืองจะไม่มีใครเป็นผู้ชาย <laughs> นี่แหละแจมละ จีบแซมหรือเซบาสดีไหม ว่าเซบาสคงหลับไปแล้วแหละแม่งวันวันคุกเลยนะห้องคอม คนอะไรไม่เคยออกไปไหนเลย เหมือนกูด่าตัวเอง
เหมือนได้เลยเอง
เฮ้ยใครค้นขยะ
อะไรวะ
<laughs> เสียงประคึม
ค้นค้นค้นไม่เจอสักอันเลย
<laughs>
แย่ว่ะ ปกติปกติก็จีบตรีอาจีบใครดีเอมิลี่แล้วกันไป
เล่นเล่นรูทอื่นมั้ง
อันนี้อยู่ที่ไหนวะเนี่ย หลงทางเลย
เอา
หาขยะหาของเก็บแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราทำสีกล่องให้ อันนี้เป็นกล่องพวกหินด้วยกันแล้วกัน
เจอแล้วทางกลับบ้าน
กล่องหินเอาสีเทา กล่องพวกของไม้ไม้นี่ อ่ะเป็นสัตว์เป็นส่วน
ทดสอบ friendly fire ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้
<laughs> เป็นรีบพายได้ก็แตกกัน เฮ้ยนอนคนเดียวนอนคนเดียวเหงานอนบ้านแตกเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
<laughs> มับ
ทีซ้ำอีกแล้ว
<laughs> ปาทีครับ อ่าเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวนะกูเล่นผู้หญิงคนเดียวแล้วก่อน
บิลลี่ Hello เธอจะไป for fishing ไปเอาไปตกปลาสินะ
โอ้ไปไปไปตกเบ็ดกัน จอก
เฮ้ยจดหมายว่ะ
ลืมบอกไปพลังเราเหลือครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
ตอนนี้
อ้าว
อ่ะทำไมงั้นน่ะ
มันเอ็กซอร์ได้
เมื่อวานกดเมื่อวานเปิดประตูกดแล้วกดผิดกดคลิกซ้าย เจ็บเลย เหนื่อยเลย
จอกจอก
เออเติมน้ำก่อนเติมน้ำกัน
เอาน้ำทะเลเติมเลย
เติมน้ำไม่เคยเติม
อ้าว
น้ำเค็มต้นไม้ไม่ตายหมดเลย
นี่ไง จะไม่ไม่ขาดไอโอดีน
อ๋อ
เออต้นไม้เป็นคอหอยพอก
โหไม่ไม่เป็นโปลิโอด้วย เฮ้ยเดนเดลอน
ตึบ
ลีก ลีกไอ้ลุงจอร์จชอบ
ตึบ ได้เวลาไปกี่แล้ว
วิกกี้ฮาว
อ๋อโอ้โหพอ แค่ search คำว่า Stardew ก็ขึ้นมาเลย เอ็น ที อาร์ mod เลย
ไอ้ แม่
เราจะเป็นมูซาชิเซียนเบ็ด
อ๋อสายตกปลาว่ะ เรานี่
อ่านบอลบอลแล้วหลุดจริงๆด้วยวิลลี่แล้วไอ้นี่ไปแล้ว
ชอบอะไร ชอบแต่ของแพงนั่นด้วยนะแต่ละอย่าง
ไอบิลลี่อ๋อ
ได้แล้ว
ชอบผ้า
เอามันอันยำ
เฮ้ยนั่นมันเชน ซับ
ไปทำงานแล้วเหรอ
ว่าต้องการอะไรใส่หัวป้าย เถื่อนยังไง อะไรอ่ะอยากได้โจจ้าโคล่า อ๋อคริน
ชิบ
ครินอยากได้โจจ้าโคล่า
ชิบหายเล่นของยากเลยกู
คุยขยะ คุยขยะ
ตึ๊บพะซึมพะซึม
อู้ บซึม
อะ ได้ตา เดินสตาร์ฟิต พวกอาร์ติแฟกต์หนึ่งอัน
เออ artifact อ้าว สวัสดีลุงวิลลี่
อ๋ออันนี้พี่
อ่ะโฮยโฮโชมารินจะซื้อไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ยินมาว่าเป็น มาใหม่ในเมืองชะมา เด็ดในที่สุดได้เจอสักที ซับ โอเคข้างบนบนอะไรของแกไปเอาเอาไปตกปลาไปให้กูได้แล้ว กินไปเลย
เฮ้ย คนไม่ได้วะใครมาคนตัดหน้าวะ
<laughs> เอาละ
สคริปต์
กด skip ก็ได้นะพี่ ไม่เป็นไรหรอก เราอยากให้คนมาป่วน cutscene นะ <laughs> That's good water in Valley. All kind of fish. โอ้ ที่นี่ปลาดีมากเลย โอ้ ร้านก็เปิดอยู่นะ ถ้าอยากได้อะไรก็มาซื้อได้นะ มา
เออเออใจเย็น
<coughs>
อ๋อ Donate Starfish to museum ยังไม่คุยกับใครบ้างวะเนี่ย
น่าจะเยอะเลย อืม
มันดูตรงไหนนะไอ้ที่ ไอ้ที่หน้าจอน้ำขึ้นกดยังไงวะ
ก็
ไอ้ที่ดูความสัมพันธ์
โซเชียลฮะ เปิด เปิด Inventory แล้วก็โซเชียลที่เป็นรูปหัวใจ
อืมเกมนี้แม่งโคตรสมจริงคนขยะได้แทรช
อืม <laughs> ไงแล้ว อ่าหวัดดีโจโจ้มาด ยินดีต้อนรับสู่โจโจ้มาด อ้าวป้าแปมหวัดดี เออเอาของไปให้คลินซื้อ <laughs> เอ๊ะตกปลาก็ได้ด้วยว่ะ กระป๋องโจโจ้ เฮ้ย ใครตัดอะไรวะ <laughs> ซึมซึมซึม ตก
แดนดีไลออน
เฮ้ยสามหวัดดี
กับ
โอ้หวัดดี
กับไวฮาไวเฮาเซอร์ทำอะไรเนี่ยมีใครเอาไปทำอะไรไหม
หืม
เราจะโยนลง
ไอ้
ถังขายให้หมด
ของกินที่มันเอาไปกินได้ไหม
อืม
อะไรนะ White Houser
ไอ้ที่มัน นั่นแหละของกินอ่ะ
ของกินสไปซี่รูท
อ๋อ เคยขายไปก่อนนะ อืม กุ๊กกุ๊กบะชิง อ่ะ ซันฟิช ซันออฟฟิช
ซันออฟฟิช
แซมนี่จีบง่ายชอบ <laughs> ชอบโจจ้าโคล่า เอาเงินเพิ่มเติมบะชิง เฮ้ยเฮ้ย
มันก็กว้างใช้ได้เลยนะเนี่ย
อืม
ว่างอยู่
อืม
หกโมงแล้ว
อ๋อ <laughs> นี่มันกรีนเอาเก เฮ้ย เอเลียส ซับ เฮ้ย เอเลียสนี่ก็น่าจีบเหมือนกันนะ เจ๊ดิ <coughs> เอานี่มัน farmer คนใหม่ เอเลียสมันชอบอะไรวะ <laughs> เอเลียสชอบต้มข่าไก่ โอ้โหชอบของแพงจังวะ ขนเป็ด lobster เอ่อ pomegranate เอ่อทับทิม หมึกปลาหมึก โอ้ไม่เอาอ่ะ
พอๆกับเอมิลี่อะ ชอบแต่ของแพง
<laughs> มึงชอบแต่ของหายากอะ จีบแซมดีละ
พายโคน อ๋ออ๋อมือยังเข้าไม่ได้นี่หว่า
ชีวิตชาวเรตกปลาหลังบ้าน
เออเนี่ยใครเอา
เฮ้ยโจโจโจ้โคล่าไปไปรับ quest แล้วไปส่งคลินก็ได้
มันอยู่ไหนวะ
คลินช่างตีเหล็กอะ
น้องอยู่ไหน อ๋อ จะทันวะทุ่มหนึ่งนะ
น่าจะอยู่บาร์มั้งตอนนี้ ลองไปหาที่บาร์ ปลาอะไรเฮลิบัต โอ้โหได้แต่ปลาไม่มีขยะเลย <laughs> แหมพอจะหา อ่ะแอนโชวี่เลยเหรอ
ตัน ฟิต
ได้แล้วเจ็ดสิบห้าบาท
เออ
นี่ไง ตัดไม้
จะเล่นได้ด้วย
อะไรนะ
เกมเกมเล่นได้หมดแล้ว
อ่ะเกมก็เล่นได้ปกติ
อ๋อแต่มีก็นั่งเก้าอี้ได้แล้วนะ
เออ อืมนั่งเก้าอี้นี่อัพมาใหม่ เฮ้ยโจโจ้โคล่าได้แล้วคลินคลินกลับบ้านยังไม่ได้
มาได้ละ ยังยังยังนั่งอยู่นั่งอยู่
คลิน
อ๋อเขาไม่รับมาด้วยนะ
ไหน เอาไปดู
พาเอเนจีแป๊บ
เอ้ยยังอยู่ ตับ เฮ้ยนี่มันโจโจ้โคล่านี่นะขอบใจมาก ข้างๆก็มี <laughs> ข้างๆก็มีตู้ให้กดซื้อ Delivery
เผา energy อ่ะ
<laughs> ต้องเผาก่อนนอนไม่ได้ ปึ้ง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  ครับนะ <laughs> ขวนต้นไม้ก่อน เจอโจทย์ What's up <laughs> จะได้อบอุ่นไง
อ่าเวลหนึ่ง
อ้าว เวลหนึ่ง
นี่ foraging ว้า โอ้
หาตังค์หาตังค์
ไอ้ข้าวนี่ขายแพงไหม ใครโยนขยะขายอีกแล้วเนี่ย <laughs> สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วยนะครับที่กดสมัครสมาชิกเข้ามาขอบคุณครับ และขอบคุณอย่างมากมายสำหรับระดับเจอจรัสอ่ำแสงคุณเฟเทียล่า